สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการใช้งานมิเตอร์นะครับ ยี่ห้อ Profitto นะครับ รุ่น โอ เค สี่จุดศูนย์ D นะครับผม วันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของการตรวจเช็คหมายเลขมิเตอร์นะครับ ก็การตรวจเช็คหมายเลขมิเตอร์เนี่ยครับ จะมีความสำคัญก็ต่อเมื่อเราไปตรวจมิเตอร์ที่กรมขนส่งนะครับ เจ้าหน้าที่จะดูว่าหมายเลขมิเตอร์ของท่านนั้นตรงตามในใบที่จดทะเบียนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเช็คหมายเลขมิเตอร์กันเลยนะครับ ก็เราจะเข้าไปที่ความจำนะครับผม จากนั้นกดปุ่มพิเศษนะครับ เพื่อเข้าไปที่เมนู Information จากนั้นตัวเครื่องนะครับจะโชว์เป็นหมายเลขเครื่องนั้นๆขึ้นมา ตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็นหมายเลขที่ตรงตามหนังสือรับรองของรถนะครับ แล้วก็รอบของรถทุกคันที่เป็นอัลติสจะต้องเป็นรอบ สองห้าสี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็หลังจากเสร็จสิ้นที่ขนส่งแล้ววิธีออกก็กดปุ่มสิ้นสุด สองครั้ง ก็จะกลับมาเป็นหน้าปกตินะครับผม ก็ถ้าหากมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ Profitto นะครับผม สวัสดีครับ